เจอมากับตัวเลยค่ะ นั่งยองๆอยู่แล้วกลิ่นมันโชยออกมา ตอนแรกเนี่ยไม่กล้าคิดเลยนะคะว่าจะเป็นกลิ่นตรงนั้นคือใช่หรอกลิ่นมันแรงขนาดนั้นเลยหรอจนเพื่อนแบบสะกิดอะเฮ้ยแกกลิ่นเลยวะนี่ก็แบบช่วยหาด้วยนะแล้วแบบมาสะดุดตรงกลิ่นน้องสาวของตัวเองนี่แหละไม่มีอะไรที่ทำให้ขาดความมั่นใจไปมากกว่านี้แล้วอะผลิตภัณฑ์ทาจุดซ่อนเร้น Puremiko Feminine Serum ตัวนี้เรียกความมั่นใจไปกลับคืนมาได้แบบเต็มร้อยเลยอะตัวนี้เขาไม่ทำให้เกิดการระคายเคืองนะคะเพราะว่ามีสารสกัดจากธรรมชาติถึง 100% เลย กลิ่นหอมแบบหอมสะอาดอะทุกคนสะอาดแบบเย็นๆสดชื่นค่ะแล้วพอลองใช้มาสักพักหนึ่งนะคะรู้สึกได้เลยว่าน้องสาวของเราอะมันสะอาดมากขึ้นกลิ่นเนี่ยคือไม่มีมากวนใจแล้วนะคะมีความฟิตกระชับค่ะแล้วก็ที่สำคัญอาการคันก็ไม่มีแล้วด้วยคือรู้สึกมั่นใจขึ้นมากๆเลยยิ่งช่วงที่มีประจำเดือนเขาช่วยปลอบประโลมน้องสาวของเราเนี่ยได้ดีด้วยนะคะแนะนำเลยอะจบแค่ตัวนี้ตัวเดียวจบเลยค่ะ